อาชีพอะไรก็ออกรถได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับรถ GPX นะครับ DCT ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้ทั้งนั้นแหละ นะครับยกเว้นอาชีพสีดำหรือสีเทา เราจะมาดูกันว่าอาชีพไหนใช้เอกสารอะไรบ้าง ผมต้องแจ้งก่อนว่าตัว GPX นะครับตอนนี้มันจะเป็นถือว่าเป็นรถคลาสเล็กนะครับจะเป็น 300 cc ก็ตาม แต่ว่ายังถือเป็นรถคลาสเล็กอยู่ก็จะใช้เอกสารแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับผมก็สามารถออกรถได้แล้ว แต่ว่าเขาจะเช็คประวัติเครดิตของลูกค้าเหมือนกับไฟแนนซ์ทั่วไปเลยเราจะมาพูดคุยกันว่าอาชีพไหนบ้าง บางทีลูกค้าที่ฟังอยู่อาจจะยัง กังวลนะครับว่าจะออกได้จริงไหมออกได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วอาชีพไหนที่จะต้องได้ใช้เอกสารเพิ่มเติมนอกจากบัตรประชาชนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออาชีพรปภแล้วก็ก่อสร้างรายวันนะครับ อาชีพนี้จะต้องได้ใช้เป็นสลิปเงินเดือน ไม่งั้นก็หนังสือรับรองเงินเดือนก็ได้ บวกเพิ่มเข้าไปแล้วไฟแนนซ์จะ อนุมัติง่ายขึ้น ก็คือ 2 อาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่เสี่ยงนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้า มีการเปลี่ยนหน้างานบ่อย แล้วทำให้การติดตามข้อมูลอาจจะยุ่งยากนิดนึง ก็เลยถือเป็นอาชีพเสี่ยง นะครับ ต่อมาอาชีพไรเดอร์นะครับที่ลูกค้าบางคนกังวลว่าจะออกได้ไหม ตัวนี้ก็อาจจะได้ขอเอกสารเพิ่มเติมก็คือใบทวิ 50 ก็สามารถออกได้ครับ เอกสารไม่ยุ่งยาก ต่อมานะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับกู้ภัย อันนี้จะต้องเป็นพนักงานประจำ นะครับ ถึงจะสามารถออกได้ ถ้าเป็นอาสาเฉยๆเนี่ยจะยังไม่สามารถออกได้ครับ รับจ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรับจ้างกรีดยาง เก็บผลผลิตทางการเกษตร หรือว่ารับจ้างทำไม้กวาด รับจ้างทำโน่นทำนี่ ยกเว้นรับจ้างทั่วไปนะครับ เวลาตอบคำถามเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ก็อยากให้ลูกค้าเจาะจงลงไปเลยว่า รับจ้างทำอะไร รับจ้างก่อสร้าง รับจ้างเก็บถั่ว รับจ้างเก็บแตงนะครับ แต่ใด ๆ ก็ตามอายุงานสำคัญที่สุดนะครับ ลูกค้ารับจ้างแต่ทำมาเป็นปีแล้ว แบบนี้สามารถออกได้เอกสารใช้บัตรประชาชนใบเดียว เพราะว่า บางทีเราไม่มีสลิปเงินเดือน หรือว่าไม่ได้มีหนังสือรับรองเงินเดือน ไม่ได้เข้าในระบบประกันสังคม ก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียว แต่ว่าให้นายจ้างรับรองให้ว่าทำงานกับเขาได้นานแล้ว แล้วก็รายได้ต่อเดือนหรือว่ารายวันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ สามารถออกได้เช่นกัน อาชีพแม่บ้านพ่อบ้านคนสวนนะครับ ถือว่าทำงานในบริษัทนะครับผมก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไป หรือว่าจะรับเป็นรายวัน ก็เหมือนกันกับรับจ้างเลย ก็คือให้นายจ้างรับรองให้สามารถออกได้ใช้บัตรประชาชนใบเดียว นักดนตรี นักเต้นนักร้องนะครับ แต่ว่าต้องมีหน้างานประจำนะครับ ถึงจะสามารถออกได้หรือว่ามีหน้าร้านประจำที่สามารถยืนยันได้ว่าเราทำงานที่นี่จริง แบบนี้สามารถออกได้ เด็กเสิร์ฟออกได้ ยกเว้น PR ทำไม PR ถึงออกไม่ได้ เพราะเขามองว่า PR จะได้ไม่ได้เงินเดือนตายตัว แต่ว่าได้เป็นค่าคอมมิชชั่นแทน แบบนี้ครับรายได้มันไม่เป็นฐานเงินเดือนก็เลยออกยากนิดหนึ่ง เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นทำนาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ชน หรือว่าทำสวนทำไร่ผลไม้อะไรแบบนี้ออกได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือไม่ก็ตามสามารถออกได้สำหรับคนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรใช้สำเนาเล่มเขียวเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็สามารถออกไปถ่ายรูปหน้างานจริงได้ หรือว่าถ่ายรูปพื้นที่จริงนะครับผมว่ามีสัตว์เลี้ยงกี่ตัวตรงตามกับที่แจ้งหรือเปล่า มีพื้นที่สวนเท่าไหร่สำนักสักยันต์หมอดู สามารถออกได้ อันนี้จริงๆนะครับเป็น case study ของทางร้านเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือว่าสำนักสักแต่ว่าจะต้องมีเหมือนกับมีสำนักจริงนะครับ มีตั้งอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าเป็นพื้นที่เช่าก็ตาม ถ้ามีสำนักจริงก็คือพูดง่ายๆเป็นสถานที่ทำงานของเราก็สามารถออกได้ ค้าขายไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านตลาดนัดหน้าโรงเรียน ขายลูกชิ้น ขายขนมทำขนมขายเป็นออเดอร์ส่งตามร้านตามโรงเรียน ตามโรงพยาบาลสามารถออกได้ เขาจะตรวจสอบโดยการดูสต็อกสินค้าของเรา ดูสต็อกขนมของเรา หรือว่าดูหน้าร้านของเรานะครับ แม้กระทั่งเครื่องทำขนมเวลาเราส่งเนี่ย อันนี้เป็นหลักฐานชั้นดีที่เราจะสามารถยื่นกับไฟแนนซ์ได้ แล้วก็ออเดอร์ที่สั่งโดยลูกค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นแชทไลน์หรือว่าจะเป็นแชท Facebook อะไรแบบนี้สามารถนำประกอบได้ทั้งหมดครับ ต่อมาจะเป็นขายหวยนะครับ ขายหวยก็สามารถออกได้แต่ว่าไม่ใช่หวยออนไลน์นะครับ จะเป็นมีแผงลอตเตอรี่ เป็นแผงหรือว่าเป็นหน้าร้าน หรือว่าเป็นเล่ขายแบบนี้ก็สามารถออกได้ แต่ว่าอาจจะต้องขอตัว statement ย้อนหลังด้วยสำหรับอาชีพนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีหน้าร้านเนี่ย อันเนี้ยไฟแนนซ์เขาจะตรวจสอบเส้นทางการเงินหรือว่ารายได้ของเราว่ามันได้จริงไหม รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่แบบนี้ แต่ก็สามารถออกได้นะครับ บางอาชีพใช้เอกสารน้อย บางอาชีพใช้เอกสารเยอะนะครับ อยากให้ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามข้อมูลไว้ก่อนนะครับผมว่าอย่างน้อยๆ เราก็จะได้เตรียมตัวในการออกรถว่าอาชีพนี้ออกได้ไหม แต่อยากจะสรุปสั้นๆ ให้ลูกค้าเลยว่าทุกอาชีพสามารถออกได้หมดยกเว้นแต่ว่าจะเป็นอาชีพสีเทาหรือสีดำเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มีอาชีพเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้พูดไปเมื่อกี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่าถ้าเข้ามาสอบถามทางแชทได้เลยนะครับ ว่าอาชีพนี้ออกได้จริงไหมแล้วเอกสารที่ใช้เพิ่มเติมจะต้องได้ใช้อะไรบ้าง แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ